ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาชมนะคะ วันนี้เราทำไก่อบนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เครื่องเล็กๆนะคะของ Smart Home นะคะ ราคาไม่แพงเลยราคาไม่ถึงพันนะคะ เครื่องนี้ตอนที่ซื้อมานะคะ แล้วก็หมักก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ โชยุ ทาคุมิอังยิซอสนะคะแล้วก็กระเทียมรากผักชี นะคะโอ้ยนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ทำน้ำสลัดเอง นะคะ แล้วก็ทานคู่กับไข่ดาวหรือใครชอบไข่ต้มก็ได้นะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามาชมนะคะทำยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบในการหมักของเราไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะพริกไทยเราก็ใช้แค่พริกไทยขวดค่ะเราก็หั่นกระเทียมนะคะ หั่นรากผักชีสับให้ละเอียด เครื่องปรุงรสของเรานะคะ เราก็ใช้ ซอสหอยนางรม โชยุนะคะ พริกไทยเราใช้พริกไทยแบบขวดค่ะ ผสมเครื่องปรุงของเราให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำชิ้นไก่นะคะ ลงไปหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ หรือถ้าใครจะหมักแล้วค้างคืนแช่ตู้เย็นไว้ก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเลยค่ะ หลังจากหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไก่นะคะ เข้าไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ จบ 20 นาทีแรกนะคะ เอาออกมาแล้วก็กลับด้านนะคะ ทาซอสปรุงรสที่เหลือนะคะ แล้วก็นำเข้าไปอบใหม่ ระหว่างที่อบไก่ค่ะ เราจะมาทำน้ำสลัดนะคะสำหรับทานกับผักกัน ใช้ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชจะใช้ปริมาณพอๆกับไข่ไก่ค่ะ คนส่วนผสมน้ำมันพืชแล้วก็ไข่ไก่ให้เข้ากัน เติมน้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ วันนี้ใช้หม้อที่เป็นหม้อเคลือบหนานิดนึงนะคะ ไม่ต้องรองน้ำนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยอีกเล็กน้อยค่ะ กวนให้ส่วนผสมนะคะข้นนะคะ ตอนแรกอะค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้กวนนะคะ มันก็จะดูเหมือนเป็นข้นๆนิดนึงนะคะ พอกวนไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ มันก็จะเหลวนะ เราก็จะกวนแล้วก็พยายามอย่ากวนนานนะคะ อย่าให้ไฟแรงไม่อย่างนั้นไข่จะสุกนะคะ ให้มันมีลักษณะเป็นข้นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นรอยตะกร้อเล็กสักเล็กน้อยนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ สลัดไก่อบง่ายมากๆเลย ทอดไข่ดาวมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ได้ครบคุณค่าสารอาหารแล้วค่ะ
กันเลยนะคะ ไก่เราก็อบประมาณสัก 30 นาที 40 นาทีอะค่ะ หมักแค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้หมักอะไรเยอะ กินหนังก่อนเพราะชอบ มันจะง่าย นะคะเนี่ยไอ้หม้อเนี่ย นะคะก็เราก็กินกับ อบแบบนี้ง่ายนะคะ จะกินกับ ส้มตำก็ได้นะ ใครชอบพวกแบบว่า ตะไคร้ใบมะกรูดก็สามารถ หั่นหมักแล้วก็อบไปพร้อมกันได้ก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพร ไทยไปอีกแบบ แต่อันนี้มันจะไม่ค่อยมีสมุนไพรอะไรเยอะ มันก็จะมีแค่กระเทียมใช่ไหมคะ แล้วก็ รากผักชี พริกไทยที่เป็นพริกไทยขวด อร่อย นุ่ม ถูกประหยัด ขอบคุณนะคะที่ดูกันมาจนจบตรงนี้นะคะ มีอะไรพูดคุยกันไว้ได้นะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ